บทนำ จุดจบของโลกหรือเปล่า คุณเคยสงสัยไหมว่า มุมสุดท้ายของโลกอยู่ที่ไหน สถานที่ที่ดูเหมือนว่าโลกจะสิ้นสุดลง ที่ที่แทบไม่มีรอยเท้ามนุษย์ เหลือไว้เพียงความเงียบน้ำแข็งและความลึกลับ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณออกเดินทาง ไม่ใช่แค่ผ่านภูมิศาสตร์ แต่ผ่านความคิดของมนุษย์ประวัติศาสตร์และขอบเขตของอนาคต ความเชื่อและตำนานโบราณ ตลอดประวัติศาสตร์อารยธรรมต่างๆ ก็จินตนาการถึงสิ่งที่อยู่สุดขอบโลก ชาวกรีกโบราณเชื่อว่าโลกแบนและล้อมรอบด้วยมหาสมุทรไม่มีที่สิ้นสุด ตำนานอินเดียกล่าวถึง โลกา ชั้นต่างๆที่สิ้นสุดในความมืดและความเงียบ ตำนานนอสบอกเล่าถึงรากนารอก จุดจบของกาลเวลา สุดขอบแผนที่โลกอยู่ที่ไหน บนแผนที่สมัยใหม่โลกไม่มีขอบ เพราะโลกกลม แต่ก็ยังมีสถานที่ที่ห่างไกลและสุดขั้ว จนรู้สึกราวกับเป็นจุดสิ้นสุดของโลก ขั้วโลกใต้ดินแดนสุดท้าย แอนตาร์กติกามักถูกเรียกว่ามุมสุดท้ายของโลก ที่นี่หนาวโหดอันตรายและโดดเดี่ยว ในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของปีไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นไม่มีผู้อยู่อาศัยถาวรมีแต่ทีมนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ สถานีอามุนเซนสกอตฐานมนุษย์สุดขอบโลก สถานีนี้ตั้งอยู่ตรงจุดขั้วโลกใต้ ดำเนินงานโดยสหรัฐอเมริกา อุณหภูมิลดต่ำถึงลบแปดสิบองศาเซลเซียส และมีเดือนที่ไร้แสงอาทิตย์การอยู่รอดขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์และการทำงานเป็นทีม เรื่องเล่าของเกาะที่ที่แผ่นดินสิ้นสุด มีหลายเกาะที่ถูกขนานนามว่า สุดขอบโลก ทริสตันดาคูยาเกาะที่มีผู้คนอาศัยอยู่ที่ห่างไกลที่สุด ในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ เกาะอีสเตอร์อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกโด่งดังเรื่องรูปปั้นโมอาย เกาะบูเวดินแดนนอร์เวย์ไม่มีผู้อยู่อาศัยเป็นหนึ่งในเกาะที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก มุมมองจักรวาลจุดจบของโลกหรือจินตนาการ มุมสุดท้ายไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือสัญลักษณ์ มันคือจุดที่จินตนาการของมนุษย์เดินทางไปถึงขอบเขต โลกกลมก็จริงแต่ใจของเรายังไขว่คว้าหาขอบข้อสรุปและความลี้ลับ แนวคิดสมัยใหม่พรมแดนเสมือนกับโลกดิจิทัล แม้ในโลกออนไลน์ก็ยังมีจุดสิ้นสุด เช่นกัน บางจุดของอินเทอร์เน็ตกลายเป็นดินแดนเงามืด เช่น deep web และ dark web ข้อมูลที่ไม่ได้ถูกจัดเก็บหรือสำรวจ บางทีนี่อาจเป็น มุมสุดท้ายของโลกดิจิทัล วิทยาศาสตร์อวกาศขอบเขตนอกโลก เมื่อเงยหน้ามองท้องฟ้ามุมสุดท้ายของเราก็กลายเป็นจักรวาล ยานโวยาเช่หนึ่งของนาซาซึ่งอยู่ห่างจากโลกกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านกิโลเมตรให้ภาพ จุดสีฟ้าเล็กจิ๋ว แสดงให้เห็นว่าโลกเรานั้นเล็กแค่ไหน ในห้วงอวกาศขอบเขตที่เราตามหายังคงขยายออกไปไม่มีสิ้นสุด ถิ่นฐานสุดท้ายของมนุษย์ชีวิตในที่ห่างไกลที่สุด บางแห่งอยู่ไกลจนแทบเป็นจุดสิ้นสุดของอารยธรรม ลารินโคนาดา เปรูเมืองที่ตั้งถิ่นฐานถาวรที่สูงที่สุดในโลก ออลิ ตอ แคนาดาชุมชนที่อยู่เหนือสุดของโลก วิลล่าลาสเอสเตรอยาสอ แอนตาร์กติกาอาณานิคมชิลีเล็กๆณปลายโลก บทสรุปมุมสุดท้ายของโลกมีอยู่จริงหรือ สุดท้ายแล้วมุมสุดท้ายของโลกไม่ใช่สถานที่ตายตัว แต่มันคือแนวคิดที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอด มันคือที่ที่แผนที่ของเราสิ้นสุด และความพิศวงของเราเริ่มต้น ไม่ว่าเราจะกล้าสำรวจคิดหรือจินตนาการไปถึงไหน นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของขอบเขตใหม่